ครอบครัวปุริสายอมเพียงก่อนอมเพียงใส่สีก่อนอมเพียงเพียงจวงตายเลยเพียงก็อ,อแซบอ่บบ่ฮะแม่จะไม่ได้พามากินอีกหรือเนี่ยอร่อยจังอ่ะโอ้โหโอ้โหไหนไหนไหนหมดแล้วอร่อยหมดชั่วเลยเหรอลูก โอ้โหกอกเลยแซ่บบ่ละแซ่บอ้อร่อยไหมลูกอร่อยไหมคะอร่อยไหมลูกบาลูกฝอยหมดแล้ว หมดแล้วไม่เหลือเลยตัวนี้เอาไมาก่อนเอาไมาก่อน oh <my> ต้องไปที่อื่นแล้วนะคะที่นี่เขาไม่ให้แล้วค่ะหมดแล้วมแีแค่นี้หมดแล้วกลิ่นยังไงโหพอแล้วลูกพอแล้วรู้สึกว่นมันเป็นไม่ควรสอบให้ยิ